Love is not fiction, but this time the story's about
Yes, let's go. Woo!
a king and
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพี่เดลจากหัวหน้าทีม Delta Running นะครับวันนี้พี่ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่อง FLIP Family นะครับเราก็มาเป็นครอบครัวแห่งการตีลังกากันเถอะครับ
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is
มาเริ่มประเด็นกันเลยนะครับ ประเด็นมันมีอยู่ว่านะครับมีน้องคนหนึ่งใน TikTok นะครับถามว่าจะเริ่มต้นเล่นกีฬาฟรีรันนิ่งควรเริ่มยังไงนะครับ หลายๆ คนตกน้ำตายก็เพราะจุดนี้แหละนะครับ ก็คือเริ่มต้นผิดนั่นเอง วิธีการเริ่มต้นที่ถูกต้องนะครับ เราต้องรู้เลเวลของร่างกายเราก่อนนะครับ ว่าเราอยู่ในระดับไหนนะครับ จะมีเลเวล1นะครับกับเลเวล0แล้วกันโอเค คนเลเวล0ก็คือคนที่ไม่เคยออกกำลังกาย ไม่เคยออกจากบ้านวันๆเล่นแต่เกมนะครับ ไม่ทำอะไรนั่นเองนะพี่จะจัดให้อยู่ในเลเวล0นะครับ ส่วนเลเวล1นะครับก็คือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้ว อาจจะเล่นกีฬา พวกตะกร้อ ฟุตบอล หรือวิ่งครับก็คือร่างกายเรามีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่นอยู่แล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค มาเริ่มวิธีการฝึกนะครับ ก่อนที่เราจะเป็นนักฟรีรันนิ่งกันเลยไป หลังจากที่เราวอร์มขาเสร็จแล้วนะครับ น้องๆ ให้เราเริ่มฝึกจากวิ่งก่อนนะครับ การวิ่งนะครับพี่จะจับเวลาวิ่งนะครับ ก็คือจับเวลา 10 นาทีนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ ให้ร่างกายนะครับ ได้รับความอบอุ่น แล้วก็มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทุกส่วนเลย ไปลุยกัน ขั้นที่2นะครับน้องๆ เราก็จะมาวิดพื้นกันนะครับ แขนก็มีความจำเป็นในการที่เราจะเล่นฟรีรันนิ่งเหมือนกันนะครับ ไปลุยกันครับ Let's go ว่าจะเริ่มจากการคุกเข่าก่อนก็ได้นะครับ คุกเข่าวางมือลง ยื่นขาข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังก่อน แล้วก็ขาที่2ตามชิดนะครับ แล้วก็วิด10 ครั้งลุย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ทุกวันเลย จนเรารู้สึกว่าแขนเรามันมีความเบาและสบาย แล้วก็รู้สึกว่าจะสามารถเพิ่มจำนวนครั้งได้ด้วย โอเค ไปขั้นตอนที่ 3 กันเลยครับ ไป ขั้นตอนที่3นะครับน้องๆหลังจากที่เราสร้างความแข็งแรงให้กับขาและสร้างความแข็งแรงให้กับแขนแล้วเราเหลือส่วนของลำตัวเรานะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับไป โอเคนะครับให้เรานอนทิ้งตัวลงไปนะครับ ท้ายทอยไม่ติดพื้นนะครับ เกร็งช่วงลำตัวไว้แล้วก็ ตีเข่าเข้ามาพร้อมกับเอามือจับนะครับประมาณนี้เลย 1ยกสะโพกด้วยนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่2นะครับให้น้องๆเริ่มจากการชันเข่าของเราขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะก็แนะนำให้มีเพื่อนจับขาให้ด้วยนะครับจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีพลังขึ้น คราวนี้ให้เราเอามือ ไปแตะที่กกหูของเรานะครับทำเลยครับ10 ครั้งเริ่ม หัวติดพื้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้นะครับน้องๆขั้นที่4นะครับน้องๆก็คือการฝึกกระโดดเชือกนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการฝึกกระโดดเชือกของพี่นะครับพี่จะจับเวลาเอานะก็คือ ตั้งเวลาไปที่1 นาทีนะครับสำหรับคนที่เริ่มฝึกแรกๆสำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะครับให้เพิ่มจำนวนนาทีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมากระโดดกันเลย โอเคนะครับ ก็ให้ฝึกทุกวันเลยนะครับน้องๆ ขั้นตอนที่5นะครับน้องๆก็คือหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับก็มาดูกันว่าพี่ใช้ท่าอะไรบ้างนะครับผมไป let's go โอเคนะครับก็ค้างไว้ประมาณ8 วินะครับน้องๆแบบนี้เลย ไปข้างหน้าชึบๆนะครับแล้วก็ก้มหัวลงไป เอาทั้งตัวลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เหยียบขานิดนึง โอเคครับ ทำการ ทำให้เส้นมันคลายนะครับ แล้วเราก็ลุกขึ้นได้เลย โอเคนะครับน้องๆ ถ้าเรา up skill ร่างกายของตัวเอง จนเป็นเลเวล1แล้วนะครับ ก็ให้ฝึกขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าน้องๆ เห็นว่าคลิปของพี่นั้นเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือพูดคุยกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วมาเป็นครอบครัว FLIP Family กับเรานะครับ บ๊ายบาย じゃあね皆さんさよなら。